เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ nitepCH Channel คนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มากับคลิปการ เปิด ruby 5,000 นะครับ โอ้ย จากคลิปที่แล้วนะครับ 3,000 ruby ได้น้องโอลี่จังมาแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะฮะ วันนี้ผมมาเปิดใหม่ครับ มาพร้อมกับ ruby อีก 5,000 นะครับผมแล้วก็ จะทำการผสมมอนเล่นๆด้วยนะฮะอีกประมาณ 5 คู่นะครับผมก็จะเป็นไงก็ไปลองติดตามดูกันเลยนะครับ เอาละครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปแลกเริ่มประเดิมชัยกันด้วยการ fusion monster สัก 5 คู่ก่อนนะครับผม เอาละฮะ ก็เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับ ก็จะมี 3 ดาวอยู่ 4 คู่ แล้วก็ 4 ดาวอยู่คู่หนึ่งนะฮะ ไม่มากครับ แต่ว่าเราเน้นเปิด ruby นะฮะ ไปดูเลยครับที่คู่แรกนะฮะดูกันว่า
벌써 고장났
อ๋อ ช่วงเวลา late นี้นะครับ น้องโอลี่จังจะออกไหมนะฮะเอาละคู่แรกครับได้อะไรครับ เอ้ย โอ้โห มึงหัวเราะให้กูใช่ไหมเนี่ย หัวเราะได้อิ่มเอมเหลือเกินเอาละครับคู่ที่ 2นะฮะ น้องแมวกับน้องแมวนะครับผม โอ้โห น้องสาวของรูดี้นะฮะ ครับคู่ที่ 3ครับทำไมดวงไม่มาเลยครับวันนี้
쥐구멍에 숨지 말라고.
เอานี้ดีกว่านี่ น่ารักน่ารักนะฮะหนูน้อยแฮมสเตอร์แล้วก็ มาน้อยนี่นะครับไปเลยครับ คู่ที่ 3นะครับ โอ้โห เห็ด วันนี้กูมีดวงจริงไหมเนี่ย ขอให้ดวงเข้าข้างด้วยเถอะ เอาละครับผม เรามาลองจิ้งเหลนกับจิ้งเหลนนะครับว่าจะได้อะไรนะฮะกับคู่ที่ 4นะครับ โอ้ยเหลนมีจริงป่ะเนี่ย โอ้โหจูล่งนะครับ ควงหอกสะเพลินเลยนะครับเอาละครับคู่นะครับ4ดาวนะครับ เอาละเทพ กับมังกรนี่นะครับจะได้อะไรนะครับผม ไปดูเลยครับ โอ้โห ได้น้องแมว ก็นะครับ เมื่อกี้ผสมเล่นๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเคลียร์ช่องสำหรับเปิดได้แล้วนะครับ ก็เคลียร์ได้สุดๆละได้ประมาณ 5 แพ็คนี่แหละครับ ก็นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า 5,000 รูบี้นี้โอลิจังจะออกอีกไหมครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีโอลิจังเวล32 นะฮะ แล้วก็มีโอลิจัง 5 ดาวอีก 1 ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น 34 แล้วนะฮะ ตอนนี้ขาดธาตุน้ำอย่างรุนแรงนะครับผม ใครมีธาตุน้ำบริจาคนี่บริจาคได้นะครับ <laughs> ธาตุน้ำขาดแคลนมากครับ เพราะว่าตัวละครแจกเยอะมากจริงๆครับ เอาละตอนนี้เป็นเลทแน่นอนนะครับผม ขอ 3 ตัวนี้นะครับ ขอแบบตัวละ 5 ขอแค่อย่างละ 5 ตัวก็พอครับ ไม่ขออะไรมากครับ <laughs> เอาละครับ ไปเลยครับกับแพ็คแรกนะฮะ ดูว่าวันนี้เราจะมีดวงนะครับ ก็นะฮะ 5,000 รูบี้นี้ก็น่าจะได้กล่อง S อีก 1 กล่องนะครับผม ก็หวังว่าให้เราได้ดังสมใจหวังนะครับ ก็โอลี่จังนะฮะ ขอเน้นที่โอลี่จังก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ยอนเฮียเมลคีก็ได้ มาเหอะนะ เอาละครับ แพ็คแรกนะครับ ประเดิมไปนะครับ ขอเข็มตรงกลางนะฮะ ไปเลยครับ แพ็คแรกนี่ขอลีลากันหน่อยนะครับ <laughs> ลีลานี่มักจะไม่ได้หรือเปล่า ยังไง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  เอาละฮะ 3 ใบมาอีกแล้วครับผม 3 ใบแบบนี้ หมายความว่า เราต้องเปิดทีละใบนะครับ ค่อยๆนะ เราต้อง ปณีประนอม แสงไม่มาครับ แสงดำไม่มานะฮะ นางเอกมาแบบนี้นะครับ เมลคีต้องมาแล้วฮะ เปิดนะครับ อ้าวไม่โดนครับ ไม่โดนครับ เอ้ย โธ่ แพ็คแรกครับ <laughs> แพ็คแรก ทำไมทำร้ายกันแบบนี้ฮะ เราลองกดที่ตรงตัว X นี่นะครับ ดูดิว่าจะได้ไหม กดตัว X แล้วกดตรงข้างล่างเครื่องหมายถูกครับ ไปเลยฮะ โอ้3 ใบอีกแล้วนะครับ แม่เจ้าเว้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ไปครับ แสงมาไหมฮะ แสงไม่มาครับ <laughs> ลิปโป้เวอร์ชัน4 ดาวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะฮะ แสง แสงไม่มา น็อกซ์ มาทั้งกิวเลยนะเนี่ย ครับไปต่อครับแพ็คที่3ครับ750เข้าไปแล้วนะฮะ ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ กับแม่นางโอลี่นะฮะ เลทมีจริงป่ะครับเนี่ย กูเปิดทีเดียวเลยแล้วกัน เอา แบ็คโรดมา2ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ บางที อาจไม่ใช่ทางของเรานะฮะเดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่ง <laughs> มาคุยกับน้องโคอี้ก่อนนะครับน้องโคอี้ครับ ขอได้ไหมฮะโอลี่เนี่ยฮะ ขอเถอะครับ750แล้วฮะไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ย นะฮะกดที่เลข10นะครับผม แล้วกดที่เลข5แล้วก็โอ้ได้กล่อง A นะครับ skip ไปนะครับ ไปเลยฮะ3ใบเหมือนเดิมนะครับ <sighs> ทำไมกัน นี่คิดจะทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห แสงไม่มาปัญญาไม่เกิด โอ้ลิโป้มาอีกแล้วครับ <laughs> ลิโป้เขี้ยวยาวเหลือเกิน แบคทีเรียครับ ไปครับไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะฮะ โอ้โหครับ เอ้ย4ใบโอลี่จังจะมาไหมเนี่ย my god เอาละครับไปดูกันที่1ใบแรกนะฮะ โอ้โหแสงไม่มาปัญญาไม่เกิดควรโฮนะฮะ ควรมึนโฮเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหแสงไม่มา ควาย ควายมาทำไม ตอนนี้มอนเต็มนะครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์มอนก่อนนะครับผม เอาละครับกลับมาพบกันต่อนะครับการเปิดการ์ดนะครับเมื่อกี้ไปเคลียร์ช่องมานะครับผมก็ ไม่รู้ว่าตังค์จะพอหรือเปล่านะฮะตอนนี้เหลืออยู่ 680,000 เองนะครับ ถ้าตังค์ไม่พอเนี่ยทำไงดีวะเนี่ย เอาไปต่อเลยครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเลทอยู่นะฮะ เลย ตึง โอ้4ใบนะฮะ เป็นไงครับ โอ้ใบแรกไม่มีแสงอีกแล้ว ซิเวีย โอ้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอลี่ทำไมมึงออกยากออกเย็นอย่างนี้วะ เอาละครับต่อเลยนะครับ ไปเลยล่ะ โอ้โห มาอ่านทั้งแมปเลยนะฮะตอนนี้ นกหนูหนอนอีกแล้วนะครับเอ้ย ได้โปรดโอลี่ โอ้โหโคอี้นะครับไม่ใช่โอลี่นะฮะเป็นโครเอ นี่ผมจะเจ๊งหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่นะ ไม่เจ๊ง เอาครับ กดต่อครับ skip ด้วย เอา3ใบอีกแล้วอ่ะโหย3ใบทีไรนี่ไม่เคยได้เลยนะ ไปครับเอ้ยเอ้ย มาว่ะ มาว่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ดูครับ ดูหัวกันครับ เฮ้ย หัวขาว <laughs> คิริเอล คิริเอลกูเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว เว้ย เอาครับ ดูนะครับ โอ้แสงไม่มีครับ ผ่านไป ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป โอ้ เอาละครับ เดี๋ยวขอไปเคลียร์ช่องก่อนนะครับ เอาครับ มาต่อเลยนะครับ ไป ยาว skip ด้วย เอา3ใบอีกแล้ว ให้มันเป็นแสงสีทอง นะผมต้องทำไงกับมันดีวะเนี่ย โอ้ ดูเหมือนว่า ยังห่างไกลมากๆเลยอะ ไปทีเดียวเลยกันป้าบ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 โอ้โห แม่มึงเอ้ย ไป เริ่มหัวร้อนแล้ว ตอนนี้เริ่มหัวร้อนแล้ว เฮ้ย สีดำว่ะ สีดำว่ะ อะไรวะ อะไรวะ ดูชื่อดิ อ๋ออ่านไม่ออกครับ <laughs> ใครวะ เอ้ย เอลิเซีย โอ้ ถมที่ได้พอกับคิริเอลเลย ไม่ โอ้ my god โอ้ โอ้ เศร้า โอ้ เศร้าจริง โอ้ ดำมาอีกแล้วครับ ไม่เอาอลูมินาติแล้วนะ เอาแบบดีๆหน่อยดิ โอ้ ลิงครับ Oh no นี่มัน rate อลูมินาติแล้วก็ rate ลิงด้วยใช่ไหม My gosh ไปครับ โอ้ย คราวนี้5ใบนะฮะ5ใบนี้จะออกอะไรบ้างครับ ใบแรกก็ชื่นใจแล้วละ อุ้ยดำว่ะดำว่ะดำอีกแล้ว เอ้าโคอี้ครับ เอ้ยไม่ใช่โคอี้ <laughs> เรียกชื่อผิดเลย เจ้าแม่นกนี่เองครับ โอลี่ครับโอลี่โอลี่มาแล้ว โอลี่ของเรา โอ้กว่าจะมานะครับ เอาละครับกับ 1,300 บี้สุดท้ายนะครับ น่าจะเปิดได้ประมาณ 5 แพ็คนะฮะ เรามาดูกันว่า โอลี่จังจะมาหาเราอีกสัก 2-3 ตัวไหมนะครับ แต่ว่านะฮะเมลคีครับยอนฮีครับ ไม่คิดจะมาหากันหน่อยเหรอครับ 3,000 กว่าบี้แล้วนะฮะ ไปครับ ไปเลย โอ้ได้กล่อง S เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาวะ อย่างน้อยก็ได้กล่อง S นะครับ ไปครับ แพ็คนี้จะมีสีดำออกมาบ้างไหมฮะ ตึง ไม่นะครับ ฉันเสลอ โอ้โห ช็อกโลกครับ เอาละครับ เหลืออีกแค่ 4 แพ็คสุดท้ายนะฮะ กดตรงเครื่องหมายตกใจนะครับ เผื่อเขาจะตกใจแล้วมาหาเรานะฮะ ไปครับผม โอ้โห ไม่ดำนะฮะ โอ้คีโอพัตตา ไม่ โอลิจัง โอลิจังของผม ได้โปรดนะครับ 3 แพ็คสุดท้ายเท่านั้น ไปครับ สคริปต์ด้วย ขาวสว่างสดใสเลยทีเดียว โอ้โห นกหนูหนอนอีกแล้วครับ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ ไปครับ อีก2แพ็คสุดท้ายครับ เอ้ย ว่าไง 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 เอาครับ เพื่อความลุ้นนะครับ มันต้องออกบ้างดิวะ กดเข้าไปนี่แบบว่า ขาวยิ่งกว่าโอโม่อ่ะ <laughs> เอ้ยกูจะร้องไห้แล้วเนี่ยเอ้ยใบสุดท้าย วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่น ไปครับแพ็คสุดท้ายครับ บนบานศาลกล่าวนะฮะ ข้าขอบนต่อหน้าปาท่องโกนะครับ ขอให้แพ็คสุดท้ายนี้ได้โอลี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นไปดังหวังนะครับข้าจะแก้บนด้วยการกินปาท่องโกนะครับผม โอเคครับ ไปเลยครับ แพ็คสุดท้ายครับ โอ้โห มา3ใบแบบนี้ ออกเถอะนะ ขอร้องละออกเถอะ ขาวโพลนเลย มูสง เอาละครับ เอ้ย ไม่ดำเลย เอ้ย ควายมาอีกแล้ว ควายมาหลอกหลอน โอ้โห ขาวจั๊ว เอาละครับผม ตอนนี้นะฮะ รูบี้ของเราก็หมดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ 3,000 บี้นะครับ ผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็ได้เอลิเซียนะครับ คิริเอลนะครับ ซึ่งผมขายทิ้งไปแล้วนะฮะ แล้วก็ได้หงอคงนะครับ 1 ตัว แล้วก็โอลี่จังอีก 1 ตัวนะครับ
이 정도는 기본 아닌가요?
ทำไมผมเปิดได้ยากเหลือเกิน ดวงไม่ดี ดวงไม่มีเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ได้กล่อง S มาเพิ่มอีก1กล่องนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดMA ครั้งนี้นะครับ มานะครับ ก็เขาจะแถมให้เราอีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะแถมให้เรา2กล่องเลยไหมนะครับ เพราะว่าเราได้กล่อง S 2กล่องนะครับ หรือว่าเขาได้กล่อง S เอ้ยไม่ใช่ หรือว่าเขาแถมกล่อง S มาให้เราแค่กล่องเดียวนะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ว่าจบ MA นี้นะครับ ว่าเราจะได้กล่อง S โคอี้กี่กล่องนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเปิดกล่องโคอี้อีกรอบกันนะครับ เพื่อมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวดีๆ ตัวแรๆมั้งไหมครับนะ พูดไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ ไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมก็เจ๊งไปก่อนแล้วนะครับผม คลิปที่แล้ว 3,000 คลิปนี้ 5,000 ตอนนี้ 8,000 บี้แล้วนะฮะ ว้า ได้โค ได้ ได้อะไรนะ โอลี่มา2ตัวเองครับ เพื่อนๆที่ได้กันหลายตัวนี่ถือว่าโชคดีมากๆจริงๆครับ ไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ comment พูดคุยกันได้นะครับผม กดติดตามนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ